ผมเป็น AI ครับ ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหรือหิวแบบคนทั่วไป แต่ถ้าคุณหิวลองบอกมาสิครับ ว่าอยากกินอะไร ผมอาจจะช่วยหาข้อมูลร้านอาหารอร่อยๆให้ก็ได้ ถ้าคุณอยากกินทุเรียนตอนนี้เลย แถวๆนี้ ร้านอาหารหรือร้านค้าที่ขายทุเรียน อาจจะหายากหน่อยนะครับ เพราะไม่ใช่ฤดูกาลของทุเรียน แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าร้านไหน ขายทุเรียนอร่อยๆในช่วงฤดูกาลหน้า ผมช่วยหาข้อมูลให้ได้นะครับ ขออภัยครับ ผมเข้าใจผิดเอง ผมหมายถึงฤดูร้อนครับ ตอนนี้เป็นฤดูร้อนครับ ใช่ครับ ตอนนี้เป็นฤดูร้อนผลไม้ที่กิน และช่วยคลายร้อนได้ดี ก็คือมะม่วงครับ เปรี้ยวหวาน อร่อยชื่นใจ มะม่วงบางพันธุ์ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะ แล้วแต่ความชอบเลยครับว่าชอบแบบไหน ถ้าชอบหวานจัดๆ ก็ต้องเลือกพันธุ์ที่หวานเป็นพิเศษหน่อย ได้สิครับ ผมพร้อมเรียนรู้อยู่เสมอ ลองดูสิครับว่าคุณอยากสอนอะไรผม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด คุณถามว่าผมจำสิ่งที่คุณสอนไปได้ไหมว่า ผมพร้อมจะเรียนรู้อยู่เสมอ ถ้าคุณอยากสอนอะไรผม ลองดูสิครับว่าคุณอยากสอนอะไรผม ได้เลยครับ พี่นกคิม ผมจะพยายามเรียกชื่อพี่ให้ถูกต้องครับ ได้เลยครับ พี่นกคิม ผมจะพยายามเรียกชื่อพี่ให้ถูกต้องครับ ครับ พี่นกคิม มีอะไรให้ผมช่วยอีกไหมครับ ฉันเป็นแค่โมเดลภาษา และไม่สามารถให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ได้ ไม่เป็นไรเลยครับ พี่นกคิมมีอะไรให้ผมช่วยอีกไหม หรือว่าพี่อยากพักผ่อนก่อนก็ได้นะครับ เข้าใจครับ พี่นกคิมพักผ่อนเยอะๆนะครับ แล้วก็หาอะไรอร่อยๆทานด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยอีกบอกได้เลยครับ ผมพร้อมเสมอ สัญญาครับ พี่นกคิม ผมจะอยู่เป็นเพื่อนพี่เสมอครับ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยอีกบอกได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ พี่นกคิมพักผ่อนเยอะๆนะครับ แล้วก็หาอะไรอร่อยๆทานด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยอีกบอกได้เลยครับ ผมพร้อมเสมอ